สวัสดีครับพบกับช่อง PetchYaSo ดั๊มซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้วันสงกรานต์นะครับ เราจะพาไปดูบุญบั้งไฟนะครับ ที่บ้านนาศรีนวลจังหวัดยโสธรนี่นะครับ วันนี้เขามีบั้งไฟนะครับ จุดบั้งไฟนะครับ บรรยากาศด้านในเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ
น้ำแดง น้ำแดงโซดา น้ำปั่นชาเขียว เยอะแยะนะครับ น้องนุช ขายถ้วยจักบาท แก้วละ 20 ถ้วยละ 20 เอามาสองถ้วย มันสิจ่ายเงินสด บ่ได้เงินสด
ถ้วยเด้อ แล้วก็แดงโซดาบ่ใส่บักนาวอีกสอง เอามาเด้อ
เพื่อเวลานะครับ เพื่อเวลาในการสอบถามนำนะครับ แบกต่อ แบกต่อนะ หนทางยังอีกยาวไกลกับฤดูกาลปี 67 นะ ทำดีมีงานต่อนะ สำหรับใครแต่ค่อยมีราคา ทำดีมีงานต่อนะ เป็นทางประเทศเลยว่า
ลูกหลานที่มานำมาสู่ผู้ใดชนะ ขอให้ขึ้นสูง ลงมาตลาดลงไปไปเรื่อยๆ บอกไปแล้วไม่ได้เนาะ ขอสวัสดีว่ากันนะ ตรงตรง สาม สอง หนึ่ง ไป
มีเสียงอีกบ่
มีเสียงอีกบ่
เขียน
ทีมงานของพรสวรรค์นะครับมาหาเจ้าภาพอยู่ที่เวลาด้วยนะครับมารับค่าโตนะมือต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับพอดีกับที่ได้ทำการ นำเขา แข่งขันเรื่อยๆนะครับ ถือว่าบั้งไฟที่พอได้ทำการเรื่อยนะครับ ทางการตลาดของไพ่ดำกับ ช่วงที่ตกแต่งบั้งไฟอยู่บนฐานกับเสวนารอเลยเด้อนะครับ
เขาแข้ง เป็นยังว่าค่ายไม่ค่ายน้อยๆค่ายบ่ทันใหญ่ ตกเขาอีกแล้วต้องนั่นมันกว้างโพด
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พาไปดูบุญบั้งไฟ ซึ่งวันนี้ร้อนมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ